ค่ะต่อไปนะคะเป็นข้อ 51 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วสำหรับฟิสิกส์เนาะใน O-NET โอเค โจทย์เขาบอกว่า ถ้าสถานีวิทยุ AM แห่งหนึ่ง กระจายเสียงที่มีความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์ ข้อใดกล่าวถูกต้อง 1. เสียงพูดถูกนำไปเพิ่มแอมพลิจูดและส่งออกไปโดยมีสัญญาณความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์คั่นเป็นระยะระยะ ข้อ 2 เสียงพูดถูกนำไปผสมกับคลื่นพาหะที่มีความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์ ข้อ 3 นี่ อันนี้ข้อ 3 ข้อ 3 เสียงพูดถูกนำไปผสมกับคลื่นพาหะที่มีความถี่ไม่คงที่ แต่ให้ผลลัพธ์ที่มีความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์คงที่ ข้อ 4 คลื่นพาหะ ความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์ถูกปรับให้ความถี่ลดลงเหลือไม่เกิน 20 กิโลเฮิรตซ์เพื่อให้หูมนุษย์รับฟังได้ ข้อนี้ถ้าใครไม่รู้จักคำว่าคลื่นพาหะก็จะงงๆใช่ไหมคะ ว่าไม่รู้ว่าจะตอบคำว่าอะไรใช่ไหม แต่ถ้าเกิดสมมติเราเดาตามเซนส์แล้วเนี่ย นี่คือพี่สอนวิธีการเดาก่อนเนาะเขาบอกว่าสถานีวิทยุเนี่ยกระจายความเสียงที่ความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์น่ะ นั่นหมายความว่าคำว่า 800 กิโลเฮิรตซ์มันควรจะเป็นความถี่ที่มันคงที่ถูกไหม ดังนั้น เวลาวิทยุรับอะจึงเวลาเราปรับความถี่ที่ขึ้นวิทยุอะเราก็ปรับเป็นช่องใช่ไหมคะ 98 FM ก็อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะมีความถี่ต่างๆกันใช่ไหมเวลาเราปรับรับช่องต่างๆก็คือเราปรับความถี่ในการรับ ดังนั้น ก็ค่อนข้างจะเป็นการบอกได้ว่า คำตอบเนี่ยมันต้องเป็นความถี่ที่คงที่ถูกป่ะ ดังนั้นข้อ1เนี่ยที่เขาบอกว่าที่มีสัญญาณความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์คั่นเป็นระยะระยะเนี่ยไม่น่าจะใช่ใช่ไหมคะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่สามารถปรับความถี่ค่าเดียวได้ถูกป่ะ แล้วก็ ข้อ 3เนี่ย เสียงพูดถูกนำไปผสมกับคลื่นพาหะที่มีความถี่ไม่คงที่ แต่ให้ผลลัพธ์ที่มีความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์คงที่ ก็ยังไม่แน่ใจใช่ป่ะ ก็ยังไม่ชัวร์ใช่ไหม ต้องอันนี้ข้อนี้ต้องรู้ความหมายของคลื่นพาหะก่อน ข้อ 4 คลื่นพาหะความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์ถูกปรับความถี่ลดลงให้เหลือไม่เกิน 20 กิโลเฮิรตซ์เพื่อให้หมู่มนุษย์รับฟังได้ ข้อนี้มันแปลกๆเนาะ คือคลื่นพาหะความถี่นี้ แล้วก็ปรับลดความถี่ให้ลดลงไม่เกิน 20 กิโลเฮิรตซ์เพื่อให้หมู่มนุษย์รับฟังได้ มันก็ดูไม่เกี่ยวกับไอ้ข้อความที่เขาบอกมาปะ ข้อความที่เขาบอกมาเขาบอกว่ากระจายเสียงที่มีความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์ ข้อใดกล่าวถูกต้องเนาะ โอเค ลองมาดูกันนะคะ ว่า เวลาเขาส่งสัญญาณวิทยุเนี่ยเขาทำยังไง โอเค ก่อนอื่นเลยฟึบ น้องๆต้องรู้จักคำว่าคลื่นพาหะก่อน อันนี้เป็นภาพเนาะ ฟึบ คลื่นพาหะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า เดี๋ยวเอาคลื่นพาหะก่อน carrier wave หรือ carrier signal ก็เป็นคลื่นที่มีความถี่สูง คลื่นพาหะนะ มีความถี่ คอควายจุดคือความเนาะ ความถี่สูง แล้วก็คงที่ แล้วก็มี amplitude สูงด้วย amplitude คืออะไร amplitude ก็คือความสูงของคลื่นถูกปะ อันนี้ก็คือ amplitude ตรงนี้คือ amplitude เนาะ ความสูงของคลื่น ความถี่สูง ความถี่ก็คือ ไอ้นี่ใช่ไหม ความถี่ก็คือจำนวนรอบต่อวินาทีถูกไหมคะ ความถี่ต้องคงที่ amplitude สูง จะเป็นคลื่นพาหะเนาะ เราใช้คลื่นพาหะเนี่ยในการส่งสัญญาณทางวิทยุออกไป ฟึบ สิ่งอันที่สองที่ต้องรู้จักคือ ฟึบ ต้องมี ตัว ผสม สัญญาณ เราจะเรียกตัวผสมสัญญาณว่า MO เนาะ modulator MODULATOR นะคะ modulator คือตัวผสมสัญญาณนะ ตัวผสมสัญญาณเนี่ยจะสร้าง ขึ้นมาหะ หรือว่า carrier signal แล้วก็รวมเข้ากับ สัญญาณ รวมกับสัญญาณข้อมูลเนาะ รวมกับ สัญญาณ ข้อมูล ที่เราต้องรวมกับสัญญาณข้อมูลกับคลื่นพาหะเนี่ย เพราะว่าคลื่นพาหะมีความถี่สูง มีพลังงานสูงถูกปะ เมื่อมีความถี่สูง มีพลังงานสูงปุ๊บ มันสามารถส่งไปได้ไกล จึง ต้องรวมคลื่นสัญญาณเนี่ยไปกับคลื่นพาหะเพื่อจะส่งสัญญาณไปได้ไกลๆใช่ไหมคะ โอเค ทีนี้รู้จักตัวผสมสัญญาณแล้ว ก็ต้องรู้จักตัวแยกสัญญาณ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า ดีนี่แปลว่าไม่ดีเนาะแบบว่าแยกออกเหมือนกัน modulator ก็คือตัวผสมใช่ไหมคะ demodulator ก็คือเป็นการแยกออกเนาะของสัญญาณฟึบ เขา ไอตัวแยกสัญญาณเนี่ยจะอยู่ที่ปลายทาง เพื่อแยกสัญญาณ แยกเมื่อตอนแรกเรารวมคลื่นพาหะกับคลื่นสัญญาณใช่ไหมคะ ก็จะแยกสัญญาณข้อมูล ออก จากคลื่นพาหะ ตัวแยกสัญญาณเนี่ยก็จะเป็นอยู่ที่ปลายทางแล้วก็จะคอยแยกสัญญาณข้อมูลออกจากคลื่นพาหะแล้วก็แปลเป็นเสียงให้เราได้ยินเนาะโอเค ทีนี้ลองมาดูภาพแผนผังกัน นี่ อันนี้คือเสาสัญญาณปึ๊บ อันนี้ เสียงพูดใช่ไหมคะอัดใส่ไมค์ดีเจ ฟึบ ดีเจพูดใส่ไมค์ พูดใส่ไมค์ฟึบแล้วก็ไมค์เนี่ยเข้าไปฟึบเข้าไปในนี้แล้วตัวนี้ก็เป็นตัวแปรสัญญาณ เอา carrier wave หรือว่า carrier signal เนี่ยรวมกับสัญญาณเสียง แล้วก็ส่งไปตามเสาอากาศจะกลายเป็นแบบนี้ฟึบ แล้วก็ส่งสัญญาณนี้ไปยังวิทยุ นี่ อันนี้ receiving อันนี้เป็นเสารับสัญญาณนะคะของวิทยุรับสัญญาณปุ๊บปุ๊บแล้วก็อันนี้เป็นตัวแยกสัญญาณ นี่เป็นตัวแยกสัญญาณที่อยู่ในวิทยุ แล้วก็แยกสัญญาณออกมาเป็นคลื่นเสียงนี้ แล้วก็ speaker ก็คือตัวลำโพงกระจายเสียงออกมาอีกทีหนึ่ง ทีนี้ ลองมาดูภาพcarrier wave ก่อนที่จะมีการผสมสัญญาณก็จะเป็นคลื่นพาหะใช่ไหมที่มีความถี่สูงก็คือมันจะติดติดกันถูกป่ะความถี่สูงคือขีดติดติดกันอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มี amplitude สูงเห็นปะ อันนี้คือ unmodulate อันนี้ unmodulate หมายความว่ายังไม่ได้ปรับแต่งยังไม่ได้รวมสัญญาณ คลื่นพาหะเพียวๆจะเป็นแบบนี้ ทีนี้พอมันรวมสัญญาณพูดไปด้วยแล้วมันจะกลายเป็นแบบนี้ก็คือ amplitude มันจะเปลี่ยนถูกปะอย่างนี้แต่ว่าความถี่จะเป็นเท่าเดิมนะก็คือ800กิโลเฮิรตซ์ใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เป็นภาพจากฟิสิกส์ราชมงคลเนาะ โอเคค่ะ นี่ก็เข้าใจแผนภาพแล้วใช่ไหม ดังนั้นเวลาเราส่งสัญญาณข้อมูลเนี่ย ไปที่ไกล เราไม่สามารถจะส่งเป็นสัญญาณข้อมูลไปได้เลยเพียวๆ เราต้องเอาสัญญาณข้อมูลเนี่ยไปผสมกับคลื่นพาหะ ซึ่งคลื่นพาหะคือคลื่นที่มีความถี่สูง ถูกปะ ความถี่สูง แล้วก็แอมพลิจูดสูง พอผสมแล้วจะกลายเป็นแบบนี้ รูปร่างแบบนี้ปึ๊บแล้วมันก็ส่งไปที่ต้องมีความถี่สูง แล้วก็แอมพลิจูดสูง เพื่อให้มีพลังงานสูง พลังงานสูงเพื่ออะไร เพื่อที่มันสามารถส่งไปได้ไกลๆได้ถูกปะ แล้วก็ส่งไปปุ๊บ มีวิทยุเสาวิทยุรับ แล้วก็มันก็จะแปลงสัญญาณออกมาเป็นสัญญาณเสียงที่เราแปลงไปตอนแรกก็คือสัญญาณข้อมูลใช่ไหมแยกคลื่นพาหะออกจากสัญญาณข้อมูล พอเราได้สัญญาณข้อมูลแล้วเราก็แปลงเป็นเสียงอีกทีหนึ่ง ดังนั้น ข้อนี้ต้องตอบอะไรเอ่ย ปึ๊บ ข้อนี้ข้อ51ข้อ51ยังไม่ใช่ข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้พูดผิด โอเค ยังมีข้ออื่นต่อ ข้อ51นะคะ สถานีวิทยุ AM ปึ๊บ AM กับ FM ต่างกันไงรู้ไหมคะ AM FM AM เนี่ยจะเป็นคลื่นวิทยุที่ขึ้นไปสะท้อนกับชั้นบรรยากาศ ชั้นไอโอโนสเฟียร์ โอเค เอาใหม่เขียน แทรกความรู้นิดนึง AM กับ FM AM เนี่ยจะเป็นคลื่นที่ สมมติว่าเป็นเสาอย่างนี้ เสาสัญญาณนี้ มันจะส่งคลื่นไป อันนี้เป็นชั้นบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์ ไอโอโนสเฟียร์ก็คือเป็นชั้นที่มีพวกประจุ ไอออน พวกประจุอะไรอย่างเงี้ยอยู่เยอะ ทำให้พอมีประจุไฟฟ้าเยอะเนี่ย คลื่นวิทยุที่ส่งขึ้นไปปุ๊บมันจะสะท้อนกลับลงมาอย่างนี้ อันนี้คือลักษณะการถ่ายทอดข้อมูลแบบ AM ก็คือมันจะส่งคลื่นไปปุ๊บอย่างเงี้ยแหละ ไอ้พวกที่อยู่ใกล้ๆก็รับไปได้เลยโดยไม่ต้องสะท้อนใช่ป่ะบ้านอยู่ใกล้ๆก็อยู่ตรงนี้ก็รับได้เลยแต่พวกที่อยู่ไกลๆคือมันจะสามารถสะท้อนได้ปุ๊บ ตรงนี้ อยู่นี้ก็รับได้ถูกปะอันนี้คือ AM ทีนี้พอเป็น FM จะเป็นยังไง FM จะเป็นคลื่นที่ มีความถี่สั้นกว่า ความยาวคลื่นสั้นความถี่อย่างเงี้ยนะ จะมีพลังงานน้อยกว่าของคลื่น AM คลื่นจะสั้นกว่าก็คือความยาวคลื่นสั้นกว่า มันจะไม่ไปถึงชั้นไอโอโนสเฟียร์มันจะได้แค่ ลาบๆตรงนี้ ไม่ได้สะท้อนกับชั้นบรรยากาศ เราจะเรียกคลื่นนี้ว่าคลื่น FM ใช่ปะ ดังนั้นคลื่น AM ก็จะรับสัญญาณได้ไกลกว่านะคะ โอเค อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างคลื่น FM กับ AM เนาะ โอเค เรามาดูข้อนี้กัน ข้อ 1 เขาบอกว่าเสียงพูดถูกนำไปเพิ่มแอมพลิจูดและส่งออกไปโดยสัญญาณความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์ คั่นเป็นระยะระยะถูกไหมเอ่ย ไม่ถูกถูกไหมคะ เพราะว่าเสียงพูดเนี่ยจะไปรวมกับคลื่นพาหะเนาะ แล้วก็ไม่ได้เป็นสัญญาณความถี่คั่นเป็นระยะระยะด้วยถูกปะ มันไปรวมกับสัญญาณที่มีความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์เลย ต่อไปข้อ 2 เสียงพูดถูกนำไปผสมกับคลื่นพาหะที่มีความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์ อันนี้ดูน่าจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเนาะ โอเคปะ อันเนี้ยดูน่าจะถูกที่สุดแล้ว ข้อ 3 เสียงพูดถูกนำไป ผสมกับคลื่นพาหะที่มีความถี่ไม่คงที่ ความถี่ไม่คงที่ เมื่อกี้นิยามของคลื่นพาหะพี่บอกไปแล้ว ก็คือคลื่นพาหะคือคลื่นที่มีความถี่คงที่ แล้วก็มีแอมพลิจูดสูงใช่ไหมคะ ดังนั้นมันผิดตั้งแต่ข้อความนี้แหละ ต่อไปข้อ 4 คือคลื่นพาหะ ความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์ถูกปรับความถี่ลดลง ให้เหลือไม่เกิน 20 กิโลเฮิรตซ์เพื่อให้หูมนุษย์รับฟังได้ก็ไม่เกี่ยวถูกปะ เพราะว่าคลื่นพาหะความถี่นี้ ที่มันปรับลดลงอันเนี้ยคือมันแยกมันไม่ได้ปรับคลื่นพาหะถูกปะมันแยกสัญญาณคลื่น มันแยกสัญญาณข้อมูลออกมา เพื่อแล้วก็กระจายเสียงออกมาถูกปะ ทีนี้ข้อนี้ก็เลยตอบคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ 2 นะคะ โอเค เสียงพูดจะถูกนำไปผสมกับคลื่นพาหะที่มีความถี่ 800 กิโลเฮิรตซ์เพื่อส่งไปได้ไกลๆถูกปะ โอเค เรามาทวนกันนะสำหรับข้อนี้จะได้ความรู้เรื่อง AM FM ถูกไหม AM คือส่งระยะไกลสะท้อนกับบรรยากาศชั้นไอโอโนสเฟียร์เนาะ FM คือส่งระยะใกล้ๆ ส่วน นิยามของเขาเรียกว่าคลื่นพาหะ นิยามของคลื่นพาหะก็คือคลื่นที่มีความถี่สูง แล้วก็มีแอมพลิจูดสูง แล้วลักษณะการส่งคลื่นวิทยุก็จะเป็นแบบนี้ฟึบเสียงพูดอัดลงไมโครโฟน แล้วก็ส่งผ่านไปยังเครื่อง modulator modulator คือเครื่องที่สำหรับรวม สร้าง carrier wave ก็คือคลื่นพาหะ แล้วเอาคลื่นพาหะเนี้ยมารวมกับสัญญาณข้อมูลที่ได้ เสร็จแล้วพอเรารวมกับคลื่นพาหะแล้วเนี่ย เราก็ส่งออกไปฟึบส่งสัญญาณออกไป ที่เราต้องรวมกับคลื่นพาหะเพราะว่าคลื่นพาหะมีพลังงานสูงถูกปะเพื่อจะได้ส่งได้ไกล ทีนี้พอพลังงานสูงส่งไปได้ถึง วิทยุแล้วเสาวิทยุรับคลื่นพาหะแล้วก็ที่มันรวมกันมาเนี่ย แล้วก็มาผ่านตัว demodulator หรือว่าตัวแยกสัญญาณ แยกสัญญาณคลื่นพาหะกับสัญญาณข้อมูลออกจากกัน พอมันแยกออกจากกันปุ๊บแล้วก็ส่งออกมาเป็นเสียง ออกมาจากลำโพงให้เราได้ยินโอเคนะ ดังนั้น ความรู้ในข้อนี้ก็มีอยู่ 2-3 อย่างมีเรื่อง AM FM เรื่องคลื่นพาหะแล้วก็ลักษณะการนำข้อมูลผสมกับคลื่นพาหะถูกปะโอเคดังนั้นข้อ51นะคะจึงตอบข้อ2ค่ะเสียงพูดถูกนำไปผสมกับคลื่นพาหะที่มีความถี่800กิโลเฮิรตซ์